ใช่เห็น่งนิวกระตาบียังสบายดีพี่น้องเห็ดพุ่นเห็ดท่านพี่น้องเห็ดภูเขาลอบเพ้นหน่อยเนาะเศรษเห็ดไปแล้วบ้านนี้ลอบเพ้นแบบนี้ปะยกลงวัดไป สบายดีพี่น้องสมองสบอนเดอ้ออยู่ดีมีแหง้งอาบุญนำกันเด้อพี่น้องเดอ้อไปใรหงวดัด ดูอะไเป็นอย่างนี่ว่าเขาพันหน้าเห็นท่านมุนม่นเห็นท่านเห็นต้นน้ำคน้นดิเซียสิบิทไปน้ำเน่าแห่จักกรรมในเวีนน้ำเน่าสองสูง คืาบอลมมาลมันนว่าดีันเลยนะเด่แต่บุถ่าวพี่เนาะบุนนม,มี่มันมอี้เอาหอนแห้งพี่นนาง อันนี้หอเขาห่าพี่น้องว้อยมายายยายหยายหตกะต้อนในเว้นไม่าเรื่อยอก้อนในเว้น่เ็นคนนเมายอแล้วอ่าบุปีขังกรักใหของกรชากปิงหอขนอ่มีห้องป้า่ะห้องป้าห้องป่าพอาข้าองเก่รอปลาหองป่ามาพ้อ

เวลาพี่น้องลเมาอวานน้ำเมลแป้านสาวสบายดีงามบอพี่น้องโฟกัสเฉยงนะอุบง กินโมก้ามีหรอเนี่ยแม่คุณโอหี่นาะเนี่ถ้าเราเมื่อวานาจ้าน่ะ วันน <correction S 1> <c ười> ี้พี่เนถือมันแก้วก็มาข้ามไเจ้าดนบอของสันเออกินผสมเมื่อกี้นะของเจ้าเออของสันนี่แก้วปรเด็กเวลาอันนี้ท่ได้ยังนะ สบายดีพี่น้องโลสบายดำเหน้ามักระด้าอแาแพ่จะดำนะพี่น้องเห็นเด่นชัดเลยเนาะแบบคนกับคนแต่พาแพ่ข้นบอกมาให้มาได้พี่เนาะอกว่าไม่ขาวโผลขาค้นนะขากว่า่แท่ คนนะเขาขอแม่เปาไหมเ้าค้นเขาขอขอแพ้คุนนะเลี้ยวบอยกเห็นปันได้ขอแพ้นีเลี้ยวเห็นข้าคนนีเลี้ยวบอยเห็นปันไดโอเคคนนะเาหันบอตีดำโอ้ต่พามงมาแย่าเขาผาพี่น้องเอานุ้มินี่ก็มาห่อยกินเอไม่ฮะมาเอาห่ แม่บังกูแม่หิ้วเขาสุดงเลแม่ะว่าลุงสสบายดีป่าลมียะน้แม่มุใหิเขากวาไปกินมุกอาขนมายกินลูกอมให้หน่อยมเดน่อยไต่ีห้องไมยายหเขาพี่เปมั้ี่วมาเวิร์ก่อนแล้วสบายดี

พี่ลาวห่อย้ายห่อเขาให้ให้ครับคนที่เชียร์ีบิดไปเนาะแต่สมัยไก่เป็นเล็กน้อยเนี่ยไหลายาดเอาคลพี่น้องเข้าวอแเยังน่อยนะหาดเอาเนาะเข้าจ้าวานลไดพี่นอ้าเจียกเพี่น้องเจาียยขี่ไก่โฟ เราใหญ่แล้วแต่คข้าวไก่เป็นเลกน้อยนั่งญาตเท่าไ่ลีน้อยลวะเ่ิแล้วปญาติญาตญาติญาิญาติญาตญาติญญาติาติญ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 ่ติญาติญาตญาติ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 ญา อ่ยคอยงเชียวน่เขาขายแต่คนเชียวนะเี่เขาขายน่ยอดยเชียวเนี่ยอดถ่าง้ยเชียวใส่กระเปไปสุกคนเ้อผู้พิทีเนี่ย้องนาันี่ใช้มาได้โอ้ยเนี่ยก่อนเนี่ยก่อนได้บ่ลยสู้ได้ยังไปแก้มกับปั้นกัปั้นไอไก่เด้อ

ผุดผุดว่าก็ที่เต็มะตาเต็าเล็กหนอยพี่น้องเยแงเด็กหพี่น้องเลยผุดว่าเอาไปใส่ห้ยส่นาเลยจะได้เข่าล้ายีกผุดว่าเข้าผุดว่าเข่ากุลาลผุดว่าเอาเจาไปใส่เข่าอ่ะนี่เอาไปใส่หน้าเออใส่หน้านะเออกุลาลผุดว่าเอาไปใส่เห็เอาไปใส่หน้าเลยมาได้เข่าโดนแม่นั่นแหละไม่ยายใส่ใส่หน้าไปลงกินผุดว่าโดนโดนเอาได้เราเหาข่านะไปเอาได้เราไปใส่หน้าเลยเออ ไก่ก็มาหย่านะพี่เามาหย่านะพี่เนาะไปดีเสียน้องี่เนาะไปดีสุขสุขคนถอดรหัสแท่งเก่าได้พี่เนาะว่านี่ไก่เหนื่อยไล่พี่เนาะเหนื่อยไล่กบเหนื่อยกับชีวิตตัวเองอ่ะมือนี้กอะเหมือนกับชีวิตตัวเองพี่เนาะพอสิแย่ก็แย่ไปเบิดแต่ตอนนี้ก็มาเห็ด มาเห็นบุญนาะมันอ oh, <c ười> ีกะก็เลยดีขึ้นละใช้งานด้วยแดดเห็นบุญมืนอนี่อ่ะเอาแบงอะไรเขาให้วิดกำวิดเวียนนาะพี่น้องมันเนี่ ขอให้จะกำน้เวทมาขับมาหมาขับมายังเนาะบุญถี่ไต่เหตุไปมันอ่ะไปเ้ำบริญานซ้ำเพระเพลนี้บุคือเก่าพี่นนอง นี่เองเนตะกี้สมัยตะกี้เนาะตะกี้ย้อนลงเขาแจ้งเนาะตะกี้นั่นแต่ละเพื่อนเอาลงมาเนาะของใครก็ตามมาเอาไว้อยู่ในซ้ำมันขุลาห์หอขุลาห์หอขุลาห์หอเม็นบอกเออเอาแต่เสีย้ายอันนั้นว่าหอกระเด็นนี้ตะกี้น่ะก็ะดีกบวยเห็นบ้านได้กับเสียบอยมี้สียาเข็บคือกันนี่แหละพี่นเอาะตะกี้น่ะเอาไหว้อยู่ในซ้ำเลยว่าที่นี่เลยบุกให้ก็ให้ เก่อนเหตุคือเก่าพี่น้องเลยนี่โอ้ยนุ่นวานเก่กี้น่ะทั้งถวายแล้วแล้วเนาะถวายแล้วก็ตามแต่ว่าแต่ละเลือนอย่งนันที่นี่อยู่ในซ้ำหนึ่งแล้ววิ่งราในซ้ำหนึ่งของคนแต่ละเลือนน่ะเขาจะเอามาคนละห่อละห่อละห่อป่าไวานในซ้ำสูตถทอดแค่สูตถซอยแล้วล่ะกาเอาเวลาเหาที่ม้นกระจายเหล็กเอาเด้อผีโพดำผีวัวขาวเป็นหุ้นเป็นราคานั่นแหละข้าวใยังเคยได้ย่าช่วยได้เหยียบผี่ไก่ได้เนี่ย่าต